โอเคครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox กับแบบ All Star Tower Defense กันอีกแล้วครับผม วันนี้ผมจะมารีวิว ไม่ใช่เชิงรีวิว ผมจะมาให้ดูว่า ถ้าใส่ orb Pink Star ของ Starboy Requiem ไปแล้วเนี่ย แล้วก็ orb ของ Green Natural orb ของ Bury นะครับว่า damage จะเปลี่ยนไปเท่าไหร่หรืออะไรยังไง จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่านะครับ ก็ เดี๋ยวในวิดีโอเนี่ยผมจะให้ดูใน เฉพาะตอนใส่ orb แล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายของแต่ละตัวเนี่ย ผมจะใส่เป็นแบบรูปภาพไว้ให้ว่าความแตกต่างของแต่ละเลเวลเนี่ยมันจะเป็นยังไง โอเคครับ ก็ ก่อนไปดูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะ โอเคมา แล้วก็ไป รับชมกันเลย ครับตอนนี้ผมก็ได้ ทำการเก็บเงินมาสักพักแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มวางตัว Starboy กันเลยดีกว่านะ damage เริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 1,215 นะครับเพื่อผมอยากบอกว่า orb เนี่ยสอง orb เนี่ยมันเพิ่มแต่ damage นะครับ เนาะ มา อัปเกรดขั้นที่ 1 ครับ damage เป็น 3,600 นะครับ อัปเกรดขั้นที่ 2 ครับ 7,600 ครับ 7,600 650 นะ 6 7,600 65 อัปเกรดขั้นที่ 3 ครับ 13,215 ครับ อัปเกรดขั้นที่ 4 ครับ 21,115 ครับ อัปเกรดขั้นที่ 5 ครับ 29,715 ครับ อัปเกรดขั้นที่ 6 ครับ 47,715 นะครับ damage เนี่ยจะเพิ่มมาประมาณ 3 เท่า โดยประมาณนะครับ 3 เท่า โดยประมาณจากของเก่า จากที่ไม่ใส่ orb นะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวล 1 ด้วย โอเค ผมว่า ควรเอามาใช้ไหมควรซื้อไว้ก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วกันผมสำหรับผมไม่ค่อยน่าซื้อเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าตัวนี้เราจะเอามาเล่นก็คือเอามาเล่นแบบย้อนเวลาเฉยๆอ่ะ เข้าใจไหมครับทุกคน เข้าใจไหม เนี่ย skill ของเขาคือย้อนเวลานะครับ แป๊บหนึ่ง รอมอนเยอะกว่านี้หน่อย เนี่ยดูนะครับ เนี่ย skill ของเขาคือย้อนเวลานะเห็นปะเราถ้าเราจะใช้ก็ใช้แค่เนี้ย เห็นปะ เอ๊ะเขาย้อนไกลขึ้นมั้วะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเค <laughs> โอเคครับ ต่อมาเป็นโบลี่นะครับ โบลี่วางไปเนี่ย damage เพิ่มมาเยอะเหมือนกันนะ 1,307 damage วางอยู่ที่ 1,307 ในเวล58 นะครับ โอเค อัปเกรดขั้นที่ 1 ครับ damage เป็น 1,730 ครับ อัปเกรดขั้นที่ 2 ครับ 2,500 ครับ อัปเกรดขั้นที่ 3 ครับ 44,023 ครับ เอ้ย อัปเกรดขั้นที่ 3 ครับเป็น 4,423 ครับ อัปเกรดขั้นที่ 4 ครับ 16,539 ครับ damage นี่เพิ่มมาประมาณ 16,000 16,000 เลยแหละครับ เพราะว่า damage ของเขาเนี่ย ประมาณ 300-500 เอง 600-700 ถ้าไม่ใส่ orb เนี่ย แล้วก็ถ้าใส่ orb ขึ้นมาเนี่ยก็ 16,000 นะครับ จะบอกว่าคำนวณเนี่ยไม่มีการ skip wave นะครับถ้า skip wave เนี่ยโบลี่จะเพิ่ม damage เท่าเดิมนะครับ คือ 275 เนี่ยเอ skip ไปดู จะเพิ่มเท่าเดิม เนี่ย 264 นะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ แล้วผมจึงว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ damage เพิ่มขึ้นมาเฉยๆ ก็ถ้าเทียบกับ G-Not แล้วเนี่ย G-Not ผมว่าใช้ G-Not ยังดีกว่า <laughs> จริงผมว่าใช้ G-Not ดีกว่านะ ครับ ก็มีแค่นี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย